นี่นะคะ เมนูของเราก่อนอาหารคาวเราก็มาเจอไอศครีมกะทิทรงเครื่องก่อนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านปู่กับข้าวแต่ว่า เรายังสั่งอาหารไม่ได้นะคะต้องรอ 5:30 ตอนนี้เพิ่งจะ 4:30 เองรออีก1 ชั่วโมง ทานไอศครีมไปก่อน นี่ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านกันแล้วแต่ว่าเมื่อกี้เรากินไอศครีมเรียกน้ำย่อยไปแล้วนะคะอาหารเขาบอกว่าเขาเริ่มทำแล้วเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศร้าน จุ้งบรรยากาศร้านก็จะเป็นสไตล์นี้นะคะ เมื่อกี้พี่เหมาจิบกาแฟไปแล้วเป็นไงบ้าง
5:30อาหารเขาออก 5:30
ถามว่าจิบกาแฟแล้วเป็นยังไงบ้าง
อ๋อก็ โอเคอยู่
เมื่อกี้บอกง่วงนอน <laughs> ตื่นเช้า เมื่อกี้มีแม่สั่งอย่างเดียวเลยนะรัวๆเลย นี่อาหารที่เราสั่งจานแรกคือสตอกะปิ โฟกัสกุ้งไหมเนี่ย จานที่สอง นี่ค่ะฟักทองนะคะกะปิกุ้งแห้ง พร้อมข้าวสวยร้อนๆ
สายบัวปลาทูครับ
ค่ะ อันนี้คืออาหารที่น้องก้อยอยากทานนะคะ
สายบัวปลาทู
สายบัวไม่รอเกอร์ <laughs> เอ้าทำไมมันดึกๆอ่ะ เพราะ นี่ค่ะอีกหนึ่งจานของเราก็คือกะหล่ำปลี กะหล่ำปลีกุ้งแห้งนะคะเป็นกะหล่ำปลีซอย นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมากับแกงปูใบชะพูนะคะแกงเนื้อปูใบชะพูนี่ไง แล้วตามด้วย ยำไข่ปู เรามากันสองคนดูอาหารสิเพียบ <laughs> พี่เหมาดู enjoy มาก อันไหนที่ไม่เคยกินพี่เหมาก็ต้องลอง <laughs> นี่ ดีนะจานเล็กนะ ดูตอนนี้เราก็ อิ่มกันแล้วนะคะอิ่มไหมคะ
อิ่มมาก ได้กิน อาหารที่แบบ ผมกินไม่เป็นอ่ะ
ได้ลอง
เออได้ลองอ่ะพูดง่ายๆได้ลองสามสี่อย่างอ่ะ
นี่
ก็เลยรู้ว่าตัวเองกินได้อะนะเพราะว่า
จริงๆอ่ะคนเรากินได้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับว่าคุณจะลองหรือไม่ลองใช่
แต่ เราไม่ลองใช่ อันนี้เลยลองกินเออกินได้
อาหารอร่อยทุกอย่างเลยค่ะที่ร้านตู้กับข้าวเรามาถึงแล้วฮัลโหล เรามาถึงภูเก็ตแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ ไปเดินกลับ มีมุมไหนที่แบบ
ไม่ไปฝั่งนู้นได้ผ่านมาตึกนี้เห็น
สวยงามสวยงามเราก็จะถ่ายรูปกันเนาะอ่ะพี่เหมาเดินเลยค่ะ
อืม
พี่เหมาเดินเลยค่ะ นี่นะข้ามถนนเดินก่อน น้องเขาบอกว่าที่ร้านเมื่อวานกับวันนี้คนเยอะแต่วันอื่นๆก็เรื่อยๆนี่ค่ะ
เนี่ย
บรรยากาศ ไป